หน่วยที่16คุณครูที่รัก โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน อีกครั้งนะคะเด็กๆ โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน เก่งมากค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองนะคะ และสวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะวันนี้นะคะมาเจอกับครูแต้วนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วย คุณครูที่รัก เมื่อวานเราเรียนรู้เกี่ยวกับชื่อของคุณครูแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆจำชื่อของคุณครูได้ไหมเอ่ย คนนี้ชื่อครูอะไรนะ ครูแต้วใช่ไหมคะ แล้วเมื่อวานเด็กๆเรียนกับใครคะ ครูบีถูกต้องค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ ครูแต้วก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับ อาหารโปรดของคุณครู อาหารโปรดของคุณครูก็คือ อาหารที่คุณครูชอบนั่นเองค่ะเด็กๆอาหารคืออะไรคะ ก็คือสิ่งที่เราทานเข้าไปเพื่อให้ร่างกายเราแข็งแรง นะคะ สุขภาพดี ทีนี้อาหารโปรดของคุณครูก็คืออาหารที่คุณครูชอบ เช่น ไข่เจียว ข้าวผัด ไข่พะโล้ อะไรอีกนะ ส้มตำ ไส้กรอก ไก่ทอด เป็นต้นนะคะเด็กๆ แต่อาหารที่คุณครูแต้วชอบก็คือ ส้มตำค่ะเด็กๆ ส้มตำกับไข่เจียวนะคะ ครูแต้วจะชอบมากๆเลย ส่วนอาหารที่ครูบีชอบ ก็คือ ข้าวผัด แล้วก็ส้มตำเหมือนกันค่ะ ครูแต้วกับครูบีชอบเหมือนกันเลยนะคะ ก็คือ ส้มตำ แล้วเด็กๆล่ะคะ ชอบทานอะไรเอ่ย นี่ก็คืออาหารที่คุณครูชอบ ครูแต้วชอบ ไข่เจียวกับส้มตำ ครูบีชอบข้าวผัดกับส้มตำ นี่เห็นไหมคะ อาหารมีหลากหลายมากมายเลย เด็กๆก็มีอาหารโปรดของเด็กๆใช่ไหมคะ ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ถ่ายรูปตอนที่น้องทานอาหารที่น้องชอบ แล้วก็ส่งมาให้ครูแต้วกับครูบีดูนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ